14 เมษายน 1912 ในเย็นวันที่เหน็บหนาวกลางแอตแลนติกเหนือ มีเรือลำใหญ่ตระหง่านสุดทันสมัยที่ได้ชื่อว่าไม่มีวันจมล่องอยู่ ไททานิกนั่นเอง ชายสองคนที่แต่งตัวอย่างภูมิฐาน กำลังนั่งคุยกันอยู่ที่โต๊ะ หนึ่งในนั้นคือนักข่าวชาวอังกฤษชื่อดัง เขาเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากให้คู่สนทนาฟัง แต่มันก็ฟังดูน่าขนลุกด้วย มันเริ่มต้นเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลที่อียิปต์โบราณ ในตอนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมาที่เมืองทีปส์ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครหรือทำอะไร แต่เธอมีสถานะทางสังคมเป็นคนชั้นสูง และได้ตำแหน่งเป็นนักบวชหญิงแห่งวิทยาลัยอาเมนรา ร่างของเธอถูกเคลือบน้ำยาอาบศพไว้ แล้วก็เก็บไว้ในโลงไม้ และปิดตายด้วยฝาโลงอันใหญ่ มีรูปผู้หญิงและมีตัวหนังสือลึกลับสลักไว้ เธอถูกฝังในเมืองทีปส์พร้อมกับคนอื่นๆที่อยู่ในสังคมชั้นสูงเช่นกัน ร่างมัมมี่ของผู้หญิงคนนี้นอนอยู่อย่างสงบประมาณเกือบ 3,000 ปี สถานที่ฝังศพของเธอนั้นซ่อนไว้อย่างเงียบเชียบไม่ให้ใครล่วงรู้ แต่พอราวๆครึ่งแรกของศตวรรษที่ 19 มีชาวบ้านในท้องถิ่นไปขุดเจอหลุมฝังศพโบราณโดยบังเอิญ และไปก่อกวนความสงบของนักบวชหญิงคนดังกล่าว ไม่มีใครรู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่มัมมี่ถูกขุดเอาออกมาจากโลงแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย อีกไม่กี่สิบปีต่อมามีกลุ่มเพื่อนที่มีฐานะร่ำรวยจากอังกฤษไปที่อียิปต์เพื่อไปเที่ยวทริปล่องแม่น้ำไนล์ตอนบน ที่แรกพวกเขาไปที่หลุมที่วัดอาเมนราใกล้ๆเมืองลักซอร์ ที่นั่นพวกเขาได้พบกับโลงมัมมี่ที่ว่างเปล่า และมีรูปของนักบวชหญิงที่มีตาสีดำมองจ้องไปในความเวิ้งว้างว่างเปล่า แต่สายตาเธอนั้นเหมือนมีอาถรรพ์ชวนขนลุก พวกเขาไม่รู้ว่าโลงนี้เป็นของใคร แต่พวกเขาตะลึงไปกับความงามและพลังของสิ่งนี้ จึงได้ขอซื้อจากชาวบ้านมา คนซื้อหายตัวไปอย่างลึกลับ ในคืนเดียวกันกับที่โลงถูกส่งมาที่โรงแรม บางคนก็บอกว่าได้เห็นชายคนนี้ออกจากโรงแรมไป แล้วก็เดินตรงไปที่ทะเลทราย ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำไปทำไม แต่ไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลย ชายอีกคนจากกลุ่มเดียวกันก็รับโลงไว้ แต่ตอนขากลับบ้านเกิดมีเพื่อนคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส หลังจากมาถึงลอนดอนแล้ว เจ้าของโลงคนใหม่ก็พบว่าธนาคารที่เขาฝากเงินไว้ทั้งหมดล้มละลาย ชายคนนี้เปลี่ยนสถานะจากนักธุรกิจที่ร่ำรวยเป็นขอทานในชั่วค่ำคืน เพื่อนคนที่3ก็ได้เจออาถรรพ์เช่นเดียวกัน จากสมบัติโบราณชิ้นนี้ เขาเสียทั้งสุขภาพ การงาน และสุดท้ายคือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ หลังจากกลับมาถึงลอนดอนได้ไม่นาน แต่ก่อนจะล้มละลาย เจ้าของได้มอบโลงโบราณนี้ให้กับพี่สาวที่อยู่ในลอนดอนด้วยกัน หนึ่งในเพื่อนของผู้หญิงคนนี้เข้ามาในห้อง พอได้เห็นของโบราณจากอียิปต์ ก็รู้สึกทันทีถึงพลังอันตรายที่แผ่ออกมา พี่สาวของเจ้าของโลงจึงมอบมันต่อให้กับตากล้องชื่อดัง เขาถ่ายรูปไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็พบกับเรื่องสยองตามคำบอกเล่าของเขาคือเขาได้เห็นหน้าและร่างของนักบวชหญิงจริงๆในรูปถ่ายเธอมองจ้องเขาอย่างเย็นชาน่ากลัว ไม่มีใครนอกจากตากล้องที่กล้าแตะต้องฟิล์มไม่มีใครกล้าล้างรูปและไม่นานหลังจากนั้นตากล้องเองก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่จากนั้นมาเรื่องราวก็ไม่ชัดเจนแล้วอีกเวอร์ชันหนึ่งบอกว่าพี่สาวของเจ้าของโลงมอบมันให้กับพิพิธภัณฑ์บริติชชายคนที่ขนโลงตายไม่นานหลังจากนั้นและผู้ช่วยเขาก็ประสบอุบัติเหตุอย่างร้ายแรง อีกเวอร์ชันหนึ่งบอกว่าของจากหลุมฝังศพที่อียิปต์นั้นมีมหาเศรษฐีมาซื้อไป หลังจากนั้นสมาชิกในครอบครัวของเขา3คนก็ประสบอุบัติเหตุและบ้านเขาก็โดนไฟไหม้ เขาเชื่อว่าโลงมัมมี่นี้ต้องคำสาปเขาเลยมอบให้พิพิธภัณฑ์บริติชคู่สนทนารับฟังเรื่องราวนี้ด้วยความสนใจอย่างมากแล้วเขาก็ลืมมื้อค่ำไปเลยตอนนี้อาหารเย็นชืดแล้วคุณดูเรื่องพวกนี้ทั้งหมดได้ยังไงเขาถามนักข่าวบอกว่าเขาได้ศึกษาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับมัมมี่ร่างนี้และเจ้าของมันหลายเดือนแล้วเขาพบหลักฐานทั้งหมดของอุบัติเหตุแล้วก็เอามาประติดประต่อกันเป็นภาพรวมแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นล่ะคู่สนทนาถาม ดูเหมือนว่าโลงมัมมี่จะได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่ในพิพิธภัณฑ์นักบวชหญิงได้อยู่รายล้อมไปกับกษัตริย์และราชินีจากหลายยุค แต่ใช่ว่าจะได้พบกับความสงบนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณต่างๆ พยายามจะถอดคำและสัญลักษณ์บนฝาโลงมากมายและได้พบว่าข้อความส่วนใหญ่นั้นเป็นคำสาปและโชคร้ายทั้งนั้น ที่สาปให้คนที่กล้าดีมารบกวนความสงบของนักบวชหญิง ทุกๆคืนพนักงานรักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์จะได้ยินเสียงเคาะออกมาจากโลงตามมาด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนและมีคนทำของในห้องจัดแสดงกระจัดกระจายทุกคืนทุกคนเชื่อว่าวิญญาณของนักบวชหญิงยังคงมีพลังงานทำลายล้าง และแล้วก็มีนักสะสมคนหนึ่งเกิดสนใจโลงนี้ขึ้นมาเขาซื้อต่อมาจากพิพิธภัณฑ์ไม่ได้ซื้อมาสะสมแต่อย่างใดแต่ซื้อมาเพื่อไล่วิญญาณมัมมี่ออกจากของโบราณ ไม่รู้แน่ชัดว่าเขาใช้วิธีไหนแต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จกลายเป็นว่าเขาต้องขายมันให้กับนักโบราณคดีชาวอเมริกันที่ร่ำรวยคนหนึ่ง เขาตัดสินใจย้ายมัมมี่ไปนิวยอร์กและแล้วไงต่อเกิดอะไรขึ้นหรอ คู่สนทนาถามด้วยความอยากรู้ ก็แค่นั้นแหละเรื่องจบลงเท่านี้นักข่าวตอบหมายความว่าไงเกิดอะไรขึ้นกับมัมมี่ตอนนี้มัมมี่อยู่ที่ไหน นักข่าวมองหน้าคู่สนทนาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด เธออยู่ที่นี่ในเรือไททานิกนี่แหละเขากล่าว คู่สนทนาถึงกับผวาและงงมากแต่นักข่าวก็ยืนยันว่าโลงอยู่ในเรือนี้จริงๆเขาไม่คลางแคลงใจเลยสักนิดเพราะว่าเขาเห็นมากับตาของตัวเอง หลังจากทานมื้อค่ำเสร็จทั้งคู่ก็กลับไปห้องพักนักข่าวล้มตัวลงนอนแต่ก็อดคิดถึงเรื่องมัมมี่ไม่ได้เขาพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างที่เขาได้รู้และพบมาเรื่องนักบวชหญิงนั้นเป็นแค่เรื่องเล่าขานไม่มีคำสาป แต่ช่วงเวลาที่เขากำลังจะหลับไปเขาก็รู้สึกถึงแรงผลักเบาๆ 2-3 นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่บนเรือก็มาเคาะห้องเขาเขาบอกว่าผู้โดยสารทุกคนต้องขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือให้หมดเพราะว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเรือ นักข่าวออกไปตามนั้นแล้วก็เห็นว่ามีคนอยู่มากมายที่นั่นแต่ยังไม่มีใครตกใจอะไร บางคนก็บอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์บางคนก็บอกว่าเป็นการซ้อมหนีภัยเฉยๆนักข่าวเข้าใจทุกอย่างแล้วตอนนี้เรือกำลังจะจมเพราะว่านักบวชหญิงเป็นคนทำ ในอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไททานิกก็จมอยู่ใต้น้ำอย่างสมบูรณ์ มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่านักบวชหญิงเข้าสิงกัปตันเรือเพราะว่าลูกเรือไม่กล้าเก็บของมีค่าที่มีอาถรรพ์แบบนี้ลงเรือมาด้วยก็เลยเอากล่องใส่โลงไปไว้ใกล้กับสะพานเดินเรือของกัปตัน และในคืนต้องคำสาปนั้นเองกัปตันก็ตัดสินใจไปดูโลงด้วยตัวเอง หลังจากนั้นพฤติกรรมของเขาก็แปลกไป ว่ากันว่ามีวิญญาณเข้าสิงกัปตันเมื่อเรือเข้าไปในเขตที่เต็มไปด้วยภูเขาน้ำแข็งเขาก็ยังไม่ยอมเดินเรือให้ช้าลงแม้ว่าลูกเรือจะขอร้องแล้วก็ตาม โลงอาจจะยังคงนอนอยู่ใต้มหาสมุทรแอตแลนติกตอนนี้ก็ได้ในที่สุดนักบวชหญิงก็ได้พบกับความสงบเสียที โอเคทฤษฎีนี้ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าตำนานไม่มีการบันทึกหรือหลักฐานว่าเรือไททานิกขนมัมมี่หรือโลงศพไปด้วยแต่อย่างใด ตำนานนี้เกิดขึ้น 2-3 ปีหลังจากเรือจมไปแล้วตอนนั้นมีอยู่หลายทฤษฎีว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือไททานิกกันแน่ เรือจมเพราะว่ามีหน่วยองค์กรลับบ้างล่ะจมเพราะ ET ไปทำลายเรือบ้างล่ะเรือจมเพราะต้องการเงินจากบริษัทประกันบ้างล่ะ ทฤษฎีป่วงๆพวกนี้คนชอบฟังกันมากมีอยู่ทฤษฎีหนึ่งที่หนังสือพิมพ์ชื่อดังเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาเองเลยนักข่าวตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับมัมมี่ที่ถูกสาปที่ลงเรือไททานิกไปด้วยและคนที่เหลือก็เชื่อกลายเป็นว่าทฤษฎีนี้ดังไปเลย หนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมหลายคนถึงได้เชื่อเรื่องแบบนั้นมันซ่อนอยู่ในจิตวิทยาของคนเรานั่นเองตำนานของปลอมบอกอะไรที่เป็นความลับสิ่งที่คนไม่น่ารู้หรือไม่ควรล่วงรู้เมื่อคนอ่านเจอปุ๊บก็จะรู้สึกว่าตัวเองพิเศษเพราะว่าไปรู้ความลับแสนร้ายกาจเข้าความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญคือเหตุผลของทฤษฎีสมคบคิดดังๆมากมายแต่ก็สำคัญอยู่เหมือนกันที่ต้องลงหมายเหตุว่าที่จริงแล้วทฤษฎีเหล่านี้ก็น่าสนใจอยู่ อย่างไรก็ตามมัมมี่จากเรื่องราวนี้มีอยู่จริงๆและอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ British Museum พูดให้ชัดๆก็คือมันมีแต่ฝาไม้ของโลงที่มีรูปผู้หญิงอยู่ และก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นของใคร และระบุตัวตนเจ้าของคนสุดท้ายไม่ได้ด้วย รู้แค่ว่าของชิ้นนี้ถูกส่งมาที่พิพิธภัณฑ์เมื่อตอนปลายศตวรรษที่ 19 และที่นั่นเธอก็ได้ชื่อว่ามัมมี่อาถรรพ์ เจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์บอกว่ามันไม่ได้นำพาความโชคร้ายอะไรมาให้เลย เสียงกรีดร้องและเสียงเคาะฝาโลงนั้นเป็นแค่เรื่องเล่าขานกัน คุณมาดูของจริงกับตาได้นะ ถ้าคุณกล้าพอ